สวัสดีครับ กิจกรรมความเพียรนะครับ เป็นครั้งที่ 31 นะครับ ตรงกับวันที่ 10 ธันวาคม 2568 ชื่อที่ร่วมกิจกรรมคือ Knotto JP175 นะครับ บัดนี้เป็นครั้งที่ 31 ตรงกับวันที่ 10 ธันวาคม 2568 ข้าพเจ้านายจิรพันธ์ คำไต่ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิ อันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā สักเกสุ วิหะรันติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มะหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จะ โลกาธาตุเตหิ เทวตา เยภุเยนะ สันนิปะติตา โหนติ ภะคะวันตัง ทัสสะนะยะ ภิกขุสังฆัญจะ อัตถโข จตุนนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอต ทะโหสิ อะยังโข ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จะ โลกาธาตุเตหิ เทวตา เยภุเยนะ สันนิปะติตา โหนติ ภะคะวันตัง ทัสสะนะยะ ภิกขุสังฆัญจะ ยานุนะมะยัมปิ เยนะ ภะคะวา เตนุปะสังกะเมยยามะ อุปะสังกะมิตวา ภะคะวะโต สันติเก ปัจเจกคาถา ภาเสยยามะติ อัตถโข ตา เทวตา เสยยะถาปิ นามะ ภะคะวา ปุริโส สัมมัญชิตัง วา พาหัง ปะสาเรยะ ปะสาริตัง วา พาหัง สมิญเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตะระหิตา ภะคะวะโต ปุระโต ปะตุรังสุ อัตถโข ตา เทวตา ภะคะวันตัง เอตะ อะภิวาเทตวา เอกะมันตัง อัฏฐังสุ เอกะมันตัง ฐิตาโข เอกา เทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ มหาสมโย ปะวะนัสมิง เทวกายา สมาคตา อาคะตัมหะ อิมัง ธัมมะสมยัง ทักขิตายะ ปาราชิตะสังฆาติ อัตถโข อปาราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ ตัสสะ ภิกขโว สัมมาทหังสุ จิตตัง อัตโน อุชุกะมะกังสุ สารถีวะ เนตานิ ขะหิตวา อินทริยานิ รักขันติ ปะทิตาติ อัตถโข อปาราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เชตวา คีลัง เชตวา ปะริฆัง อินทะคีลัง วาจะมะเมชะ เต จะรันติ สุทธาวิมาลา จักขุมัตตา สุทันตา สุสุนาคาติ อัตถโข อปาราเทว ตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เยเกจิ พุทธัง สรณัง คตาเสนะ เต คมิสสันติ อปายะภูมิง ปหายะ มนุสสัง เทหัง เทวกายัง ปะริปุเรสันติติ อัตถโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ เยภุเยนะ ภิกขเว ทัสสสุ โลกาธาตุสุ เทวตา สันนิปติตา โหติ ตถาคตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขเว อาเหสุง อตีตมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตปะระมาเยวะ เทวตา สันนิปติตา เหสุง เสยยะถาปินามะ เสยยะถาปิ มะยัง เอตระหิ เยปิเต ภิกขเว ภวิสสันติ อนาคตมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตปะระมาเยวะ เทวตา สันนิปติตา ภวิสสันติ เสยยะถาปิ มะยัง เอตระหิ อาจิกิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ กิตยิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ เทริสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ ตัง สุณาถะ สาธุกัง มนสิกะโรถะ ภาริสสามีติ เอวัม ภันเตติ โข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจโสสุง ภะคะวา เอตทะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิ ยะถา ภุมมา ตทัสสิตา เย สิตา คิริขะลัง ปะหิตตา สมาหิตา ปุถุสีหาวะ สาลีนา โลหะ โลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนะสาสุทธวิปสัมมนมะนาวิลาภโยปัญจสเทยัตวาวเนกปิลวัตเว ตโตมันตยิสัทธาสวเกสสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเทวิชนะตาภิกขโวเตจะอาตปมะกาลุงสุตวะพุทธศาสนา เตสัมปตุลาหุยานังอมนุส สานทัสสนังอเพเกนสถานมัทขุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุ สานามัทสุงอเพเกนันทมัทขุงทิสาสภาพุชาหงตัญจาสพังอภิญญายะวะคิตวานะจโกมาตโตมัตยิสถาสวเกสสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชนะตาภิกขโวเยวหังกิติสามิ คิราอนุปโสสัตตสหัสสาวยขาภูมา กาปิรวัตวาอิทิมันโตชุติมันโต วานวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกัมมุงภิกขุนังสัมติงวนังจัสสหัสสาเหมวัฏยขานาตวานิโนนะอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโน โมทัมมนาภิกัมมุงภิกขุนังสัมติงวนังสัตตากิลาติสหัสสายขานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกัมมุง ภิกขุนังสัมติงวนังอิเจเตโสระสัสหัสสายขานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกัมมุง ภิกขุนังสัมติงวนังเวสามิตาปัจจสตายขานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกัมมุงภิกขุนังสัมติงวนัง กุมพิโรราชกิโกเวปุลสานิเวสนังพโยนังสตาสาสังยะขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชกิโกโสปะคะสมิติงวนังปุริมาจติสังราชาตถาโถปัสสาสติคันธปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามาภราอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกัมมุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจติสังราชาวิโรนโหตปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามาภรา อิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกัมมุงภิกขุนังสัมติงวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิโรปโคปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามาภรา อิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกัมมุงภิกขุนังสัมติงวนังอุตรัญจติสังราชากุโลตปัสสาสติยาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามาภราอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกัมมุงภิกขุนังสัมติงวนังปุริมาทิสังทัตตระโตทักขิเนนะวิรุณโก ปัจฉิเมนะวิรูปโขกุล เวโรอุตรังทิสังจัตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทรมนาอัถังสุวเนกปิลวัฏเวตายสังมายาวิโนทัสสาอาคุวัญชานิสาสัทธาวมายากุเตนทุเวเตทุวิโภจาวิวัโตสหจันทโนกมัสโตจากกินุคันตุนิคันตุจัปนาโทอุปมัญโยจักเทวสุโตจะมาตริจิตเสโนจักขันธโพนโรราชาชโนสโพ อาคู ปัญจสิโข เจวะ ติมภารุ สุริยวจัสสา เอเต caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā vesālā sahatacchakā kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi supaṇṇato khemamakāsi buddho saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca tejo vāyo tadāgamuṃ varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū ca devā sahalī ca asamā ca duve yamā candassūpanisā devā candamāgū purakkhitā suriyassūpanisā devā suriyamāgū purakkhitā nakkhattāni purakkhitvā āgū mandavalāhakā vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ.
Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate, mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. บทสวดจุลชัยปกรณ์ Namo me buddhatejasā ratanattayadhammikā, tejapasiddhi pasīdevā nārāyaparamesurā, siddhibrahmā ca indā ca catulokā gambhīrakkhakā, samuddā bhūtuṃ gaṅgā ca sabrahmajayapasiddhi bhavantu te. Jaya jaya dharaṇi dharaṇī udadhi udadhī nadi nadī, jaya jaya gaganalatanalanisai nirayasai sena merurājabalanarajī, jaya jaya gambhīrasombhī nāgendanāgī pisācabhūtakālī, jaya jaya dunnimittarogī, jaya jaya siṅgīsudādānamukhajā, jaya jaya varuṇṇamukhasātrā, jaya jaya campādināgakulagandhaka, jaya jaya gajjagonnaturaṅga sukarabhujaṅga sīhabyagghadīpā, jaya jaya varuṇṇamukhayātrā, jita jita senārī puna suddhi naradī, jaya jaya sukhā sukhā jīvī, jaya jaya dharaṇītale sadā sujayā, jaya jaya dharaṇī santin sadā, jaya jaya maṅkararaññā bhavagge, jaya jaya varuṇṇayakkhe, jaya jaya rakkhase surabhujatejā, jaya jaya brahmendagaṇā, jaya jaya rājādhirājasājjai, jaya jaya paṭhaviṃ sabbaṃ, jaya jaya arahantā paccekabuddhasāvaṃ, jaya jaya mahesuro haro harindevā, jaya jaya brahmā surakkho, jaya jaya nāgo viruḷhako virūpakkho candimā ravi, อินโท จะ เวนะเตโย จะ กุเวโร วะรุโณปิ จะ อัคคิ วาโย จะ ปาจุณโห กุมารโร ธตรัฏฐโก อัฏฐารสะ มหาเทวา สิทธิตาปะสะอาทโย อิสิโน สาวกา สัพพา ชัยยะราโม ภวันตุเต ชัยยะธัมโม จะ สังโฆ จะ ทัสสะปาโล จะ ชัยยะกัง เอเตนะ ชัยยะเตเชนะ ชัยยะโสตถิ ภวันตุเต เอเตนะ พุทธเตเชนะ โหตุเต ชยมังคะเล ชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโต อายังมรัสสะจะปะปิมัตโต ปราชโย อุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพมคณาเมสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโต อายังมรัสสะจะปะปิมัตโต ปราชโย อุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณาเมสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโต อายังมรัสสะจะปะปิมัตโต ปราชโย อุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณาเมสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโต อายังมรัสสะจะปะปิมัตโต ปราชโย อุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนคณา มเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโต อายังมรัสสะจะปะปิมัตโต ปราชโย อุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณา มเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโต อายังมรัสสะจะปะปิมัตโต ปราชโย อุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพมคณา มเหสิโน ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวันทโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลปราชิตปัลลังเกสิเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานัง อาคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลาสุปปาทังสุติตังสุขโนสุโมโตจะสุจิตังพมจริสุปทากินังกายกัมมังวัจจกัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินา ปทากินานิกัตวานาลปันตเถปทากิเนเตอัตถลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สุนันตุโกนโต เยเทวาอัสมิงทาเนอธิคตาทีฆายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะศาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกาโลกาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุ จะสัพพทากายาสุขังจิตตาสุขังอารันตุยถาระหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติ เชตวเนอนา กปิณฑิกัสสะอาราเมตัสสะโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติ ภทันเตติ เตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā dukkhāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe dhammā anattāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปล Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate muni. มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืน ว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะแปล Sabbe saṅkhārā aniccā. สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป Sabbe saṅkhārā dukkhā. สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป Sabbe dhammā anattā. สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าตัวว่าตนของเรา Adhuvaṃ jīvitaṃ. ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน Dhuvaṃ maraṇaṃ. ความตายเป็นของยั่งยืน Avassaṃ mayā maritabbaṃ. อันเราจะพึงตายเป็นแท้ Maraṇapariyosānaṃ me jīvitaṃ. ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ Jīvitaṃ me aniyataṃ. ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง Maraṇaṃ me niyataṃ. ความตายของเราเป็นของเที่ยง Vata ควรที่จะสังเวช Ayaṃ kāyo aciraṃ. ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน Apetaviññāṇo. ครั้นปราศจากวิญญาณ Chuḍḍho. อันเขาทิ้งเสียแล้ว Adhisessati. จักนอนทับ Paṭhaviṃ. ซึ่งแผ่นดิน Kaliṅgaraṃ iva. ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน Niratthaṃ. หาประโยชน์มิได้ Aniccā vata saṅkhārā. สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ Uppādavayadhammino. มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา Uppajjitvā nirujjhanti. ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป Tesaṃ vūpasamo sukho. ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง Sabbe sattā maranti ca. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ Mariṃsu ca marissare. ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย Tathevāhaṃ marissāmi. เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน Natthi me ettha saṃsayo. ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตา Yaṅkiñci. Yaṅkiñci kusalaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu, suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu, sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Mātā pitā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbe sampattīnaṃ samijjhantu vo. บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Pattidānagāthā. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane, sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. Devatāuyyojanagāthā. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sumaṅgalagāthā. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสรรพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ